อย่าเข้าใกล้ฉันห้าสิบเมตรไปเธอเดินไปที่รถ
ฮะ อืม
ก็ไปที่รถเขา
ไปที่รถ
จุดไฟแช็ก ฟังนะ นี่ไม่ได้ขู่ แต่ถ้ากลับมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันอีกเนี่ย
อืม
ตอนนี้ฉันคบคนใหม่แล้ว
อุ้ย
ถ้าเธอไม่หยุดฉันจะเผารถเธอ
แล้วเขาทำไงอ่ะ
เขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็ไป
กลัวกลัวคุณเผารถเอาจริงๆถ้าตอนนั้นที่เขาเขาบอกว่าไหม้ปุ๊บเผาไหม
เผา
เผาด้วยไฟแช็กเนี่ยนะ
ค่ะ
จะไหม้ไหม
โยนเลย
โอ้
ก็ดับพอดี <laughs> จังหวะ
ข้อหนึ่งฉันซื้อบ้านใหม่แล้วบ้านหลังที่อยู่ด้วยกันเนี่ยยกให้ผู้จัดการไปเลยค่ะ
ผู้จัดการแม่
ใช่ข้อสองฉันโทรไปบอกแม่เธอแล้วว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้เป็นลูกสะใภ้แล้วเพราะแม่เขาติดเรามากข้อสามฉันก็บอกว่าฉันเนี่ยให้เพื่อนฉันไปหาเด็กมาซึ่งเด็กหน้าตาเหมือนเธอแล้วก็พฤติกรรมทำหนึ่งสองสามสี่ห้าจังหวะเหมือนเธอทุกอย่าง
เออ
by the way ข้อสามเด็กสนุกกว่าเธอจ้ะ พูดทำอย่างนี้เพราะว่า
เราแสบอ่ะ
ก็คือหลังจากนั้น
ทำเหมือน
ยังแล้วเขาจะวางหูชอกแล้วหยุดก่อนเธอยังไม่จบ ฉันเป็นเมียเธอมาสิบสามปีเธอต้องจ่ายค่าเสียเวลาฉัน
เอาแล้วสิ
เขาต้องจ่ายค่ะมาช่วยค่าบ้านมาซื้อบ้านให้ฉันด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วยังไงแล้วเขาจ่ายไหม
แล้วเขาทำไหม
จ่ายสิคะคุณค่ะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
ในยุคนั้นเขาจ่ายมาอะไร
ก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะคะ
อ่าโอเคเขาให้ค่าเสียเวลาเรา
โอ้ยอย่ามาพูดว่าค่าเสียเวลา
ค่าเสียเรือนร่างของเรา
ถูกค่าเสียพรหมจรรย์
แล้วถอยรถตอนไหน
ฉันก็แบบว่าไปเที่ยวบาร์เขาก็พาชู้มา
แต่เราเลิกกัน
ชูอีกแล้วเหรอ
ชู้เขาเราเราเลิกกันแล้วก็จริงไงเขาพาชู้มาแต่พื้นที่เราคุม
แล้วนี่ อ่า อ่าเรายิ่งใหญ่ที่นั่น
เราก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกแต่เราคุมเราคุมฟอร์เราเต้นฟอร์
อืม
<laughs> เราคุมฟอร์แล้วเขาก็พาพาพามาแล้วมายืนคือไปยืนไหนก็ได้ไม่ได้ว่าจะเที่ยวไหนเที่ยวเลยเชิญตามสบายแต่อย่ามายืนข้างๆฉันตรงเนี้ยเนี่ยฉันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ยืนตรงนี้สองคนแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
เออ เขาตั้งใจไหมเขาตั้งใจจะมายืนต่อหน้าพี่ไหม
ก็คือไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ฉันตั้งใจเดินว่าออกไปจากบาร์เดี๋ยวนี้ถ้าเธอไม่ออกไปนะเดี๋ยวเจอเป็นเรื่อง
เออ
แล้วฉันก็เรียกเนี่ยน้องที่เป็นแบบว่าเด็กเสิร์ฟทั้งหลายมามาช่วยกรุณาเอา
สองคนนี้
ไม่คนเดียว
คนเดียวนะ
เอายูนี่ออกไป
แต่ผัวเรายังไว้อยู่
ให้อยู่ให้ยืนฟัง
เอาชูออกไป
เอาชูออกไป
เอาของเราอยู่ตรงนี้จะ
โอเค
อ่า
จอดรถที่ไหน
อ่า
ก็บอกว่าเธอทำไมฉันบอกว่านี่นะฟังนะต่อไปนี้เธออย่าพาเขามาในพื้นที่ที่ฉันอยู่
อ่า
หรือถ้าเธอจะพามาอย่ามาใกล้ฉันอย่าใกล้ฉันเกินห้าสิบเมตร
โอ
อ้ย่าเข้าใกล้ฉันห้าสิบเมตรไปเธอเดินไปที่รถ
ฮะ อืม
ก็ไปที่รถเขา
ไปที่รถ
จุดไฟแช็ก ฟังนะ นี่ไม่ได้ขู่ แต่ถ้ากลับมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันอีกเนี่ย
อืม
ตอนนี้ฉันคบคนใหม่แล้ว
อุ้ย
ถ้าเธอไม่หยุดฉันจะเผารถเธอ
แล้วเขาทำไงอ่ะ
เขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็ไป
กลัวกลัวคุณเผารถเอาจริงๆถ้าตอนนั้นที่เขาเขาบอกว่าไม่ปุ๊บเผาไหม
เผา
เผาด้วยไฟแช็กเนี่ยนะ
ค่ะ
จะไหม้ไหม
โยนเลย
โอ้
ก็ดับพอดี <laughs> จังหวะ
ไอ้พอเราไม่ได้กดอันนี้มันก็ดับแล้วไฟแช็กมันเป็นของปลอม
ใช่
อ๋อเอาเอา
เป็นการข่มขู่
ก็เข้าใจเปล่าว่าคือเราก็ตอนเป็นเด็กเราก็บอกว่าคือเราก็แบบว่าพร่านอ่ะเราพูดจริงพร่านมากเลยอารมณ์มาเอาอารมณ์เป็นที่
อารมณ์มาอารมณ์มา
อืม
ตั้งตอนนั้นเอาพูดตรงๆว่าเราก็เป็นคนเอาใช้อารมณ์มากเพราะเป็นลูกคนเล็ก
อืม
ก็ร้ายเรามีความร้ายเอาใจตัวเอง
อุ้ยเราไม่ได้ร้ายนะหอมหอมเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะเจอกันนะ
จะเผารถแล้วว่าเดี๋ยวย้ายรถ
ไม่ต้องห่วงมันเราก็จะโยนไปแล้วมันจะดับเอง
จะโยน
เออมันเป็นไฟ
นะฮะ
ค่ะ
กระดาษ